ค่ะลูกพยูนตอนนี้ที่ดูแลอยู่นะคะก็ จากวันแรกค่ะที่เขามีอาการอ่อนแรงมากแล้วก็ ค่อนข้างผอมค่ะแนวทางการรักษาตอนนี้ก็คือพยายามให้สารอาหารให้เพียงพอในแต่ละวันค่ะซึ่งลูกพยูนด้วยน้ำหนักประมาณ15กิโลกรัมค่ะต้องได้รับประมาณ 1,000 กิโลแคลอรี่ค่ะต่อวันซึ่งเราก็ได้ทำการ เตรียมสารอาหารประเภทนมค่ะให้ทางการสอดท่อวันละ4เวลาค่ะซึ่งนมที่ให้ค่ะจะเป็นนมซูโรจิกหรือว่าเป็นนมเฉพาะสำหรับลูกสัตว์ค่ะแล้วก็จะมีส่วนผสม อื่นๆเช่นน้ำมันหรือว่าตัววิตามินในการเสริมสุขภาพเขาด้วยค่ะซึ่งในนมเนี่ยเราก็จะมีการชั่งตวงค่ะ วันหนึ่งเนี่ยเราก็จะเตรียมนมประมาณ1ลิตรค่ะชงตามสัดส่วนที่คำนวณไว้ค่ะซึ่งแต่ละมื้อเนี่ยก็จะให้ประมาณ220ถึง230มิลลิลิตรต่อครั้งค่ะ
วันหนึ่งน้องกินเยอะไหมคะแบบกินกี่มื้ออะไรอย่างเงี้ย
วันหนึ่งก็คือให้4มื้อค่ะจะเป็นรอบ8โมง รอบเที่ยง5โมงเย็นแล้วก็ตอน5ทุ่มค่ะ ตอนนี้ก็คือ จากที่สังเกตอาการนะคะนอกจากผอมแล้วเนี่ยการลอยตัวว่ายน้ำดำน้ำก็ดีขึ้นแล้วค่ะจากนี้ก็คือพยายามเพิ่มน้ำหนักให้ได้ประมาณ500กรัมต่อวันค่ะแล้วก็จะมีการชั่งน้ำหนักแต่ละวันว่า แนวโน้มน้ำหนักเขาดีขึ้นไหมค่ะแล้วก็เพิ่มกับให้สารนมไปเรื่อยๆปรับสูตรตามน้ำหนักของเขาให้เพียงพอค่ะ
ทีมแพทย์ต้องทำอะไรบ้างตรวจเช็คอะไรบ้างจนกว่าจะจบวันต้องดูน้องในเรื่องอะไรบ้าง
ก็ในแต่ละวันปกติค่ะตอนเช้าเนี่ย 7:30เขาก็จะเตรียมนมให้เขาในแต่ละวันค่ะ8โมงก็จะเริ่มให้อาหารและเสร็จแล้วก็แต่ละวันเนี่ยนอกจากให้นมแล้วค่ะเราก็จะมีการยกชั่งน้ำหนักค่ะวัดน้ำหนักของตัวน้องวัดความยาวค่ะแล้วก็ถ้ามีอาการผิดปกติเราก็จะมีอัลตราซาวด์หรือว่าเอ็กซเรย์ดูลักษณะภายในเขาด้วยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้น ก็จะสังเกตอาการตลอด 24 ชั่วโมงค่ะว่ามีการขับถ่ายเป็นยังไงอึกี่ครั้งมีการตดไหมว่ายน้ำดำน้ำดีไหมแล้วก็มีเสริม enrichment พวกแปลงหญ้าทะเลค่ะให้เขาแบบลองหาดูดหญ้าทะเลตามพื้นบ่อค่ะ
อันนี้หากความเป็นไปได้หรือโอกาสที่น้องจะกลับมาหายเป็นปกติแล้วก็น้องจะมีโอกาสได้กลับไปสู่ธรรมชาติในทะเลไหมคะแบบใช้เวลานานไหม
ถ้าอาการตอนนี้อย่างน้อยๆค่ะลูกพยูนก็จะต้องกินนมไป1ปีถึง1ปีครึ่งค่ะตามในธรรมชาติที่เขาอยู่กับแม่ซึ่งกว่าจะหย่านมเนี่ยก็ต้องใช้ระยะเวลาถึงปีเลยเราก็อาจจะต้องเลี้ยงดูในระยะยาวค่ะแล้วก็วางแผนในระยะยาวว่าพอตัวเขาตอบสนองดีขึ้นมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นขนาดตัวใหญ่ขึ้นเนี่ยเราจะต้องจัดหา ที่อยู่ยังไงให้เหมาะสมกับตัวเขา แล้วก็ถ้าในอนาคตเราอยากจะปล่อยอะค่ะ อาจจะต้อง จัดหาบ่อในธรรมชาติ ฝึกให้เขาเรียนรู้การใช้ชีวิตในธรรมชาติก่อน